To the left, to the right. Go front, go back. One more time. Ready? Let's go.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูเครื่องเล่นเสริมกล้ามท้องกันนะครับ วันนี้ก็ซื้อมา เพื่ออยากจะสร้างหุ่น ที่ firm แซ่บๆนะครับ ก็หลายคนก็ซื้อมาเล่นกันแล้ว ผมก็เพิ่งจะซื้อมาเล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ roller ครับ วิธีประกอบก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสียบแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ง่ายมาก อันนี้ก็แกะกล่องมาสดๆร้อนๆนะครับ นี่ก็คือด้ามจับนะครับ มันก็จะมีชุดล็อกของมันนะครับพอประกอบเสร็จก็ จะพร้อมเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็มุม โดยรอบของเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เห็นเขาเล่นกันมานานแล้วนะครับ ผมก็ไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกาย ก็เลยซื้อมาเล่น บนออฟฟิศนะครับ หรือที่บ้านหรือตามสถานที่ที่มีพื้นที่ ให้ยืดเหยียดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลา ที่สามารถตั้งค่าแบบ กำหนดเป็นนาทีแล้วก็วิ่งถอยลงมาได้ แล้วก็ สามารถตั้งค่า แบบรัน นับ 1 2 3 4 5 ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งไปทั้งกลับ ใช้งานง่ายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ฟังก์ชันนี้ก็อาจจะพอใช้บ้างนะครับ แต่บางทีก็ไม่ได้ใช้ เราจะใช้มือถือแทนนะครับ แล้วก็เครื่องนี้ก็จะมีที่วางมือถือให้ด้วยนะครับ แต่พอดีไม่ได้ถ่ายมุมข้างมา แต่ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน ดัน ไปดันกลับได้นะครับ หาซื้อมาเล่นได้นะครับ ง่ายๆเลย สวัสดีครับ
To the left, to the right. Go front, go back. One more time. Ready?